โอเคนะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile อีกแล้วนะโอ้โหผมบอกเลยว่าวันนี้นะผมจะมาพูดถึงทางด้านของแพ็คอีสเตอร์หรือว่าเป็นไข่ Easter egg นะผมสามฟองนะผมเขาบอกว่าแพ็คนี้นะผมเพิ่งเข้ามาเมื่อตอนที่อ่ากิจกรรมได้อัปเดตเข้ามาเองนะผมเขาบอกว่าแพ็คนี้มันมีดียังไงนะน้องๆก็ขอมาว่าเฮ้ยพี่ผมเปิดได้ไข่ไข่เอาไว้ทำอะไรนะเออเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับ อย่างแรกนะผมแพ็คนี้เข้ามาที่ที่ร้านค้านะแล้วก็ไปกดตรง Top Event จะมีขึ้นมาแพ็ค Easter Egg นะผมแล้วเขาบอกว่าค้นหาไข่ Easter Egg สามใบนะผมแล้วก็แตะเพื่อรับโทเค็น Easter นะกดเข้าไปนะตรงนี้นะทุกคนนะ ในแพ็คนะจะประกอบด้วยรางวัลที่ได้แน่นอนนั่นก็คือมาร์เชราโนสองตัวโอ้โหผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นทางด้านของ จี เอ็ม หรือว่า อี เอ ใจดีหรือเปล่านะแหมที่อ่าที่แจกมานะผมได้มาร์เชียถึงสองตัวบอกว่าคุ้มมากๆแล้วก็ได้โลโก้ Easter Egg แบบพรีเมียมแล้วก็โลโก้ Easter แบบธรรมดาแล้วก็รวมไปถึงเสื้อสวยๆจาก Easter Egg นะครับโอ้โหมาแบบนี้เลยไข่สามฟองนะครับผมสีชมพูสวยมากๆนะ อ่าตรงนี้นะผมโทเค็นอีสเตอร์เขาบอกว่าสาสามารถรับได้จากไข่อีสเตอร์ในบทและสะสมสามโทเค็นอีสเตอร์เพื่อปลดล็อกแพ็คอีสเตอร์ซึ่งในปกติแล้วเหมือนอ่าในซีซั่นที่แล้วอ่ะถ้าเกิดว่าใครเล่นอยู่ก็มันมีมาอยู่นะครับผมแบบนี้นะให้เราไปตามหาไข่แล้วก็มันจะได้รางวัลนะประมาณนี้นะแต่ว่าอันนี้นะผมอ่าเขาบอกว่าไข่ใบที่สามใบที่สามอยู่ตรงไหนนะผมวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะซึ่งปกติแล้วนะผมถ้าเกิดว่าอ่าใครได้ดูคลิปในวันนี้ก็คือทุกคนน่าจะได้ไปสองใบแล้วนะทุกคนนะ อ่า ใบแรกนะผมที่เขาให้เราไปกดรับนั่นจะอยู่ตรงนะครับตรงนี้นะกดเข้ามาตรงเล่นนะทุกคนนะจะอยู่ที่การสัญญาปริศนานะครับแล้วก็ อ่าเลื่อนมาจนสุดนะตรงนี้ใบแรกจะอยู่ที่ขวามือสุดนะครับผมสามารถไปกดรับได้นะส่วนใบที่สองนะผมไข่ Easter egg อยู่ตรงไหนนะทุกคนบอกว่าหาไม่เจอกันนะครับไข่ใบที่สองจะอยู่ในบทของฮีโร่นะผมจะอยู่ในตรงอ่า ทางด้านของ อ่า แฟตฟิเซอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นทางด้านของเบอร์บาตอฟนะครับผมจะอยู่ตรงนี้ข้างล่างนะผมตรงนี้นะเออถ้าเกิดใครไม่เห็นก็อยู่ตรงนี้นะตรงเบอร์บาตอฟนะครับผมมากดดูแล้วก็เลื่อนมานะครับผมมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะจะมีไข่อยู่หนึ่งใบนะผมรวมแล้วก็เป็นสองใบพอดีนะผมแต่นี่คือผมกดรับแล้วนะผมก็จะขึ้นเป็นสองใบนะทุกคนนะ แต่ว่าเงื่อนไขของอ่ากิจกรรมนี้ก็จะเล่นทั้งหมด อ่าต้องสามใบใช่ไหมถึงจะสามารถเปิดได้นะผมเขาบอกว่าใบสุดท้ายอยู่ที่ไหนนะผมเขาบอกว่าใบสุดท้ายจะมาในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งอ่าในตามหลักที่ผมสตรีมไปก็น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบสี่นะไข่ใบที่สามจะมีการอัปเดตเข้ามาแต่อยู่ตรงไหนไม่รู้นะทุกคนนะเออ อ่านี่ก็จะเป็นการมาเล่าให้ทุกคนฟังนะว่าไข่แต่ละใบอยู่ตรงไหนนะผมก็เป็นคลิปมาสอนมาบอกน้องๆกันนะฮะ โอเคประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะ ส่วนไข่ใบที่สามนั้นน่าจะมาวันที่ยี่สิบสี่นะผมวันยี่สิบสี่เดือนเดือนนี้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาอ่าตรงไหนไม่รู้แต่ก็ต้องดูติดตามกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ฝากไว้วันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าทุกคนอย่าพลาดนะกันแพ็ค East Master คุ้มมากๆนะทุกคนนะ โอเคไปละไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปหน้านะ สวัสดีครับ